เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกหนึ่งคันนะครับ เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่าจักหน่อยนะครับมือนี้นะครับลูกค้ามีจุดประสงค์นะครับ แจ้งเข้ามาว่าแบบมันรวมกันหลายปีเนาะอยากมาเติมเสริมเติมแต่งประมาณนี้แหละมีอย่างแรกก็จะมีเทอร์โบปาก44พร้อมเขายกตำแหน่งขึ้นบนตามด้วยหมุนองศาหลังจากนั้นใส่ชุดอินเตอร์นะครับระบายความร้อนให้เรียบร้อยตามด้วยหม้อพักน้ำอลูมิเนียมนะครับหลังจากนั้นนะครับลูกค้ามีจุดประสงค์อยากจะเปลี่ยนสายพาน timing นะครับตามด้วยลูกรอกซิ่งนั่นแหละกะเบิกจากศูนย์ให้เบิกเลยเป็นของแท้นะครับตัวนี้มีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับความหงความแม่มันจะเป็นยังไงนั่นนะครับก็พวกฝนก็ตกนะหามเลย ก็ตามนั้นนะ <laughs> ตามนั่นแหละอ้าวเบิ่งงานตามเนี่ยแหละครับต้องเว้าหลายโม่หลายก็ได้ โม่หลายคนก็สั่งนะ
บูทที่เท่าไหร่
บูทอยู่ประมาณ40ครับพี่ ครับ แล้วก็ควันไม่เยอะมากครับพี่ ควันกำลังดี ถ้าพี่ใช้งานก็รอบสูงๆหน่อยนะพี่นะ อันนี้รอบตัดอยู่ 4,500 นะพี่ ประมาณนี้ครับพี่
ครับ
โอเคไหมพี่
โอเคโอเค <laughs> แรง
แรงนะ <laughs>
ถ้าเล่นจริงๆก็200 200
200แป๊บเดียวพี่
เหรอ
ครับ ประมาณกิโลหน่อยๆก็ จมแล้วพี่ เมื่อกี้ผมพาพี่มาก็ประมาณ120 103
ครับครับ
ครับ
ถ้าแบบทางไกลนี่200นี่เต็มแม็กเลยนะ
ใช่ครับ ของพี่น่าจะมีตัวปิดกันลื่นด้วยมั้ง
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
ครับพอเวลาถ้าพี่อยากจะวิ่งจริงๆก็ปิดกันลื่นนะพี่นะ
ครับ
แต่ถ้าฝนตกงี้ก็พยายามให้มันเป็นระบบของมันเอง
ครับ
ครับ แล้วก็ใช้งานสมมติว่าเนี่ย เราใช้งานรอบสูงๆหน่อยแล้วกันพี่
ครับ
ครับ เพราะว่าไม่งั้นนะรถมันจะรอรอบครับพี่ ครับ
ต้องรอบประมาณเกียร์ถ้าเกียร์สามอะ
ใช่ครับเนี่ยพี่ที่ขี่ใช้งานแบบอย่างเงี้ยพี่คือว่าพยายามจะเปลี่ยนเกียร์ไวอะพี่
ครับครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้ ของผมอะเทอร์โบรับประกันรั่วซึม3 เดือนนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็อินเตอร์นี่คือรับประกันตลอดเลย
ครับ
ครับไม่ว่าจะแตกรั่วระเบิดอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมรับประกันให้ตลอด แล้วก็ remap จูนฟรีตลอดพี่ ครับ มันตีแรง ไม้ปัด <coughs> เวลาใช้งานก็ รอบสูงๆหน่อยพี่ไม่จำเป็นต้องขี่แรงก็ได้พี่
ครับ
แต่คือว่าใช้รอบสูงๆหน่อยสัก3,000 3,000นิดๆอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ครับรถมันจะไม่รอ เราก็จะไม่รอพี่แล้วควันก็จะไม่เยอะ พอเราแตะก็มาเลยเงี้ยพี่เห็นไหม
ครับ
ครับ อันนี้ถ้าขากลับก็พยายามค่อยๆไปนะพี่นะ
ครับ
ครับเพราะว่าอันตรายฝนตกด้วย ครับ อยู่แถวไหนพี่บางปู
บางปู
อันนี้รอบตัดก็4,500
ครับครับ
ถ้าควันเยอะควันน้อยยังไงพี่ก็เข้ามาแก้ได้นะพี่นะ
ครับครับ
ครับ
แต่นี่มันไม่ค่อยมีควันไหมเนี่ย
ใช่ครับควันไม่เยอะพี่
ครับครับประมาณนี้แหละ ตกถนนลื่นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลย
อันตราย ไอกองโซล่าพี่ดำมากเลย เพราะผมจัดการไปให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้พี่ ครับ